สวัสดีรุจิการจำเราได้ไหม ตอนนี้เรากำลังเรียนในโรงเรียนตาดีกา เราเรียนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมของเยาวชน สนุกมากเลยนะ แถมได้ความรู้ด้วย ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แล้วเธอล่ะเป็นอย่างไรบ้าง โรงเรียนที่เธอเรียนอยู่มีโรงเรียนตาดีกาไหม แล้วเรียนอะไรบ้าง ถ้าเธอว่างอย่าลืมเขียนจดหมายมาเล่าให้เราฟังบ้างนะ สุดท้ายนี้เราขอให้เธอมีความสุขพระเจ้าคุ้มครองรักและคิดถึง
นี่คือข้อความจากจดหมายที่ส่งตรงมาจากจังหวัดชายแดนใต้มาถึงรุจิการรอมาลีที่เขียนมาถามเธอว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมุสลิมในพื้นที่ภาคกลางเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ค่ะนั่นหมายความว่ารุจิการรอมาลีคือนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามและมีถิ่นกำเนิดอยู่ในพื้นที่ภาคกลางที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เธอกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดโคกเกตเสริมสมบูรณ์วงศ์โรงเรียนที่เป็นศูนย์รวมของชุมชนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และเป็นโรงเรียน2ศาสนาคือเป็นโรงเรียนที่มีทั้งนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน
เป็นปกติแล้วชีวิตประจำวันนะคะตั้งแต่เช้าเราตื่นมาเราต้องมีกิจวัตรประจำวันยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ตื่นมาก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนา ก็คือละหมาด โดยปกติแล้วคนอิสลามก็ทำกันค่ะ พอหลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวก็เตรียมตัวมาโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ก็มาถึงโรงเรียนประมาณ 7:30
พอมาถึงโรงเรียน7:30สิ่งที่เราทำร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะเราทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พอมาถึงก็จะเป็นเวลาทำเวรทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ได้เวลาเข้าแถว ก็ประมาณ 8 โมงก็ไปเข้าแถวค่ะ
เวลาที่เข้าแถวอะค่ะจะมีน้องๆที่เพื่อนๆที่เป็นทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมเรามีการประกอบพิธีที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างเราทำยังไงเวลาที่เพื่อนเขาสวดมนต์หรือว่าเวลาเราทำพิธีตรงหน้าเสาธงอะค่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เวลาคนพุทธเขาประกอบพิธีก็เราเป็นอิสลามเราก็ให้เกียรติก็คือสงบอยู่นิ่งๆเงียบๆ
พอเคารพธงชาติเสร็จแล้วเริ่มเข้าเรียนตามปกติ
ใช่ค่ะ
ในชั้นเรียนนี่มีประมาณสักกี่คนคะของหนู
13 คนค่ะ
เป็นชาวไทยพุทธสักกี่คนมุสลิมสักกี่คน
มุสลิมประมาณ 5 คนค่ะ พอประมาณพอถึงเวลามันจะมีเวลาของก็ประมาณเที่ยง 15 ก็ทางคนพุทธก็จะไปสวดมนต์ของคนพุทธส่วนอิสลามก็เตรียมตัวมาละหมาดค่ะ
การละหมาดนี่วันหนึ่งกี่ครั้งคะลูก
5 ครั้งค่ะ
ไล่ให้พี่ฟังหน่อยว่าเวลาไหนบ้าง5 ครั้ง
ก็ตอนเช้ามันจะแบบเช้ามืดอะค่ะ แล้วก็ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำแล้วก็ตอนมืดอีกทีหนึ่ง
แล้วเวลาที่หนูอยู่โรงเรียนนะคะหนูก็ต้องละหมาดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขามีห้องให้ยังไงบ้าง
ก็มีที่ให้ละหมาดค่ะ เป็นห้องโล่ง
การทานอาหารล่ะคะเพราะว่าที่นี่เขามีเด็กพุทธด้วยอะเราทานอาหารกันยังไงเราแบ่งกันยังไงหรือว่าทานรวมกันเลย
ก็เป็นมีอิสลามมาทำอาหารค่ะ
โรงเรียนวัดโคเกตนะครับเป็นโรงเรียนชั้นประถมนะครับแต่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มีระดับชั้นตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับผมจำนวนนักเรียนประมาณ 150 คนนะครับโดยมีนักเรียนศาสนาพุทธและก็นักเรียนศาสนาอิสลามมาร่วมเรียนอยู่ด้วยกันครับ จะผสมกันครับจะมีทั้งพุทธมีทั้งมุสลิมซึ่งทางมุสลิมก็จะมีชุมชนนะครับเพราะว่าด้านในชุมชนเนี้ยนะครับจะมี เป็นวัดแล้วก็มีมุสลิมอยู่ด้วยครับผมโดย จำนวนประชากรอาจจะมีพุทธมากกว่านะครับ การจัดการเรียนการสอนก็คือ สอนเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปนะครับก็จะมีกลุ่มสาระหลักนะครับ8กลุ่มสาระ นะครับโดยก็จะมีภาษาไทยนะครับ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับสังคมศึกษาพละศึกษาศิลปะนะครับ แล้วก็การงานอาชีพนะครับผม ถ้าเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนทั่วไปเด็กสามารถทำร่วมกันได้เลยครับยกเว้นกิจกรรมทางศาสนาที่ถ้าเป็นของพุทธนะครับนักเรียนมุสลิมก็จะแยกนะครับโดยมีคุณครูดูแลอยู่ครับซึ่งบางครั้งก็เป็นผมเองบางครั้งก็เป็นครูท่านอื่นครับแต่ถ้าเป็นกิจกรรมทางศาสนาของนักเรียนมุสลิมเขาจะทำกันที่สุเหร่าครับผม ทำกันที่มัสยิดนะครับกิจกรรมทางศาสนานะครับในช่วงเช้าเลยเนี่ยตอนที่เด็กผ่านเข้าโรงเรียนมาเนี่ยเขาก็ทักทายคุณครูเวรนะครับเสร็จแล้ว กิจกรรมแรกที่ทำร่วมกันก็คือการทำเวรความรับผิดชอบครับซึ่งแต่ละชั้นเรียนเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันซึ่งตรงนี้นักเรียนจะไม่ได้แบ่งแยกแล้ว พุทธมุสลิมทำด้วยกันหมดนะครับยกเว้นตอนเข้าแถวที่เวลาสวดมนต์นะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมทั่วไปนะครับ เคารพธงชาตินะครับสวดมนต์กล่าวคำปฏิญาณต่างๆเหล่านี้ซึ่งร้องเพลงชาตินักเรียนก็ทำได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีวงดนตรีนะครับซึ่ง ร่วมกันเล่นร่วมกันบรรเลงครับ ระหว่างนักเรียนพุทธและมุสลิมยกเว้นตอนสวดมนต์นะครับนักเรียนพุทธก็สวดมนต์ส่วนนักเรียนมุสลิมเนี่ยก็จะยืนสงบนิ่งครับผม ที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนที่ มีชั้นประถมด้วยและมัธยมด้วยนักเรียนชั้นประถมเนี่ยนักเรียนจะได้รับประทานอาหารฟรีนะครับโดยเราก็เอื้อนะครับเอื้อโดยที่ใช้แม่ครัวที่เป็นมุสลิมทำอาหารที่มุสลิมสามารถทานได้นะครับส่วนนักเรียน มัธยมนะครับก็จะมีร้านค้ามาขายนะครับซึ่งก็เป็นแม่ค้าที่เป็นมุสลิมเพื่อที่จะได้สะดวกนะครับสำหรับนักเรียนมุสลิมในการทานครับผม ห้องละหมาดนะครับตอนแรก นักเรียนเขาจะละหมาดที่ห้องประชุมรวมโดยที่มีคุณครูศาสนาเนี่ยมาช่วยให้แต่พอตอนหลัง นักเรียนเขาเริ่มทำเองได้ครับนักเรียนก็จะมีห้องละหมาดที่เป็นห้องที่เขาต้องทำความสะอาดเองนะครับแล้วก็ประยุกต์นะครับเวลาเรียนการสอนเนี่ยจะทำเป็นห้องดนตรีแต่เวลาถึงวิธี เวลาละหมาดนักเรียนมุสลิมเนี่ยเขาจะทำความสะอาดเราก็จะปิดห้องทำพิธีกันเองโดยที่มีนักเรียนรุ่นพี่นะครับที่มีความรู้นำรุ่นน้องครับผม
ด้วยวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ที่แตกต่าง สิ่งสำคัญที่ควบคู่กันนั่นคือการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ทำให้ความแตกต่างเกิดความลงตัว
การเรียนการสอนภาคปกติพอเสร็จแล้วเรากลับบ้านเห็นว่าต้องมีการไปเรียนอังกุรอานด้วย
ใช่ค่ะ
หนูเล่าให้ฟังหน่อยว่าหนูเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นอะไรแล้วตอนนี้คือจบแล้วหรือยัง
ก็ตอนนี้จบแล้วค่ะ ก็จะมีเรียนตั้งแต่พื้นฐานสำหรับเด็กก็คือเรียนพื้นฐานเหมือนอนุบาลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนแบบ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเราต้องทำอะไรมั่งในเราเมื่อเราเป็นอิสลามอะไรเงี้ยค่ะ ต้องปฏิบัติอะไรมั่ง ก็จะมีเป็นช่วงชั้นปี 1ถึงชั้นปี 6ค่ะ ก็จะมีการสอบด้วย ทำนอง พอเรียน
อายุสักประมาณเท่าไหร่อะลูก
ก็เอาจริงๆคือ เด็กพร้อมตอนไหนก็เอามาเข้าเดี๋ยวเราก็ ถ้าเป็นเด็กโตยังไม่ได้อะไรก็จะเริ่มแรกก็เริ่มนับตั้งแต่แรกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
การไปเรียนอังกุรอานเนี่ยค่ะเขาเรียนกันยังไงทุกวันหรือว่าวันหยุดยังไงบ้างคะ
ก็เรียนทุกวันค่ะหลังจากเลิกหนังสือค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็อาจมีเรียนบ้างถ้าคุณครูเขาว่างหรือไม่มีธุระอะไร
หนูมองว่ามันหนักไหมคะเพราะว่าโดยปกติแล้วหนูต้องเรียนภาคปกติก่อนแล้วกลับไปก็ไปเรียนตรงเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
มันก็ไม่หนักอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทางศาสนาเราก็ไม่ได้สอนถึงแบบ มันก็สิ่งที่เราเรียนก็คือเหมือนเราก็เคยเห็นผู้ปกครองทำอะไรเงี้ยก็เลยมีความแบบมาเรียนเพิ่มเติมให้ไอ้นั่นหน่อยอะค่ะให้รู้
เด็กทุกคนต้องรับการศึกษาพร้อมกันเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นพุทธมุสลิมหรือคริสต์นะครับซึ่ง อาจจะแตกต่างกันตรงที่ศาสนาพิธีต่างๆครับซึ่งเด็กก็เข้าใจคุณครูก็เข้าใจชุมชนก็เข้าใจอาจทำให้ปัญหาเนี่ยมันไม่เกิดอาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่เป็นปัญหาจุกจิกซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรครับผม เวลาที่สอนในห้องเรียนใช่ไหมครับอะไรที่เป็นหลักศาสนา คุณครูที่โรงเรียนก็จะอธิบาย นะครับหลักทางพุทธให้เข้าใจแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนมุสลิมว่าถ้าของพุทธเป็นแบบนี้ของมุสลิมเป็นแบบไหนปฏิบัติได้ไหมทำได้ไหมเรียนรู้ได้ไหมอย่างเช่นพิธีไหว้ครูครับ ซึ่งพิธีไหว้ครูเนี้ยก็เป็นปัญหามาอยู่พักหนึ่งที่ว่า นักเรียนตัวแทนมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับซึ่งผมก็ได้สอบถามไปทางชุมชนทางครูผู้สอนเขาบอกว่านักเรียนมุสลิมก็สามารถไหว้ครูได้แค่ ตอนที่ศาสนาตอนกราบนักเรียนมุสลิมก็ไม่ต้องกราบครับผมชาติเขาก็เคารพได้ใช่ไหมครับพระมหากษัตริย์ก็เคารพได้ยกเว้น การที่จะกราบพระก็ไม่ต้องก็เว้นวรรคไปแค่นั้นเองครับผม
นอกจากรุจิการแล้วยังมีน้องๆมุสลิมอีกหลายคนที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้และหลังจากเลิกเรียนในภาคเรียนปกติเด็กเหล่านี้จะกลับไปเรียนเกี่ยวกับศาสนาอิสลามเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านอังกุรอาน เมื่อมาถึงที่นี่นั้นเราก็จะเห็นภาพเด็กนักเรียนทุกช่วงวัยต่างมาพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อเรียนรู้การอ่านอังกุรอานหลักการใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจ ซึ่งช่วงวัยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้
พอ ตอนตี 5นะครับ ต้องตื่นมาละหมาด แล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันเพื่อจะไปเรียน ต่อที่โรงเรียนไทยครับ พอเรียนเสร็จก็ต้องกลับมาบ้านเพื่อเตรียมตัวมาอ่านอัลกุรอานครับ เริ่มเรียนใหม่ๆก็จะเรียนเกี่ยวกับตัวอักษร การออกเสียงอะไรพวกนี้ครับ แต่ละชั้นจะสอนแตกต่างกันไป แล้วก็จะสอนระดับที่มันสูงขึ้น เกี่ยวกับการออกเสียงและการอ่านพยัญชนะที่ถูกต้องแบบเป๊ะๆครับ
หนูสามารถอ่านคัมภีร์อัลกุรอานได้ยังที่มาเรียนเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
เราระหว่างเรียนที่โรงเรียนสามัญกับเรียนที่นี่อันไหนยากกว่ากันคะ ยากไหม
ง่ายง่ายทุกอันค่ะ
ช่วงไปโรงเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆยังไงบ้าง
ได้ เรียนครับ ได้เล่นด้วยกันครับ
อืม
หลังจากเลิกเรียนก็ กลับบ้านมาอาบน้ำแล้วก็มาอ่านหนังสือ ที่บะแลครับ
อืม
อ่านมา3-4 ปีแล้วครับ บางวันก็อ่าน4-5 บรรทัด บางวันก็อ่าน6-7 บรรทัดครับ
อืมอ่านจนกว่าจะจบจะคั่นหน้าไว้
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์ที่เราคุณครูได้สอนไหมคะว่าการที่เรามาเรียนมาอ่านคัมภีร์เนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อความรู้แล้วก็เพื่อศาสนาครับ
อืม อนาคตมีความฝันอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น คุณครูครับ
อืม ทำไมอะคะ
จะได้สอน ลูกหลานครับ
อืม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การเรียนตาดีกานะครับสำหรับชายแดนภาคใต้ ก็เป็นข้อมูลการเรียนที่ เหมือนกับของเรานะครับแตกต่างกันแค่ภาษาเรียกอย่างเราหลังจากจบจากสามัญเรียบร้อย เราก็กลับมาเรียนอัลกุรอาน นะครับเรียนภาษาเรียนหลักการศาสนาแต่ของเราเรียกเป็นว่าฟัรดูอีน นะครับ ไม่มีข้อแตกต่างอะไรกันเลยเพียงแต่ว่า หลักภาษามันแตกต่างกันแค่นั้นเองครับ
ในส่วนของการเรียนพื้นที่ตรงนี้ค่ะเราจะเปิดสอนเด็กตั้งแต่ช่วงอายุไหนถึงช่วงอายุไหน
จะเปิดสอนตั้งแต่เด็กที่พอรู้เรื่องเข้าห้องน้ำได้ ใช่ไหมพอเขามาเขาก็ไปเข้าห้องน้ำเขาทำความสะอาดเขาได้เราก็จะรับเข้ามาเรียน ดีที่สุด เนี่ยอายุขนาดเนี้ยดีที่สุดเหมือนได้มาเริ่มแล้วก็ไปต่อ เราจะรับอย่างนี้แต่ถ้าใครมา จะมาเรียนขอมาเรียนมั่งเราก็อนุญาตให้เรียนได้ เหมือนกัน
มีเป็นลำดับชั้นในการเรียนไหม
มี
คะถึงชั้นไหนคะ
มันมีสองอย่างชั้นปี6ครับผมชั้นปี6มันมี ชั้น9มันก็มีมันอยู่ที่ว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะจัดการให้เข้ากับระบบยังไงแต่ของเรานะเลือกให้เข้า6 ปี เพราะเด็กของเรามันน้อยมันไม่เยอะไง มันเลยเข้า6 ปีมันจะจัดการได้ง่าย แต่ข้อมูลเดียวกันหมด ครับผม
การเรียนการสอนตัวนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องศาสนาเรื่องการอ่านอัลกุรอานและก็เรื่องศาสนาล้วนๆเลย เพราะว่าเรื่องวิถีชีวิตประจำวันของเขาเขาก็ไปศึกษาที่ โรงเรียนสามัญมาแล้วมาเราก็มาเติมเต็มเขาในเรื่องศาสนาให้เขาเข้าใจว่าการใช้ชีวิตของมุสลิมต้องทำอะไรบ้างอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะหลังจากที่เขาโตไปบรรลุนิติภาวะเขาจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้มันจะไม่เกิดปัญหากัน ครับผม
ถ้าเรามองเปรียบเทียบการศึกษาภาคปกติกับการศึกษาตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นลักษณะของการศึกษาภาคบังคับหรือเปล่าคะทุกคนต้องเรียนไหม
สำหรับอิสลามเนี่ยทุกคนต้องเรียน เพราะอิสลามเนี่ยเรื่องการศึกษาเนี่ยหลักศาสนาเขาบอกไว้เลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียน นะศาสนาเขาบอกไว้เลยตะละบุนอินมีฟรีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมิน นะการศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ย จำเป็นสำหรับมุสลิมชายและมุสลิมหญิง นะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เขาต้องเรียนรู้เพราะเมื่อเขาโตไปเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าหลักการศาสนา อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อัลลอฮ์คือพระเจ้านบีคือศาสนทูต ครับผม
ในส่วนของการศึกษาภาคบังคับตรงนี้ค่ะเราถึงแค่6
ครับ
ปีหรือว่ามีต่อเนื่องไปยังไงบ้าง
ก็แล้ว แต่ว่านักเรียนที่จบจากเราไปเขาเลือกเขาแล้วหลังจากนี้เขาจะเลือกเขาแล้ว เขาจะไปเรียน สายสามัญต่อไปเรียนเทคนิคหรือไปเรียนอาชีวะหรือไปเรียนอะไรนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว แต่บางคนก็เรียนศาสนาต่อไป แล้วแต่คนเลือก แต่เราสอนพื้นฐานให้เขาไง เนี่ยเราอัดพื้นฐานให้เขาเปี้ยเลยเขาจะรู้เลยจบจากเราไปเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมุสลิมต้องทำอะไรบ้างอะไรทำไม่ได้อะไรทำได้แต่หลังจากนั้นเขาจะเลือกเขาเองแหละ ว่าเขาจะเรียนอะไรก็ ไม่เกี่ยวแล้วแต่เขาจะมีหลักพื้นฐานในเรื่องศาสนาอยู่ที่ตัวเขาหมดเลย อ๋อไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้นะเขาก็ไปใช้ชีวิตตามปกติของเขาครับผม
แล้วที่นี่เวลาในการเปิดการเรียนอย่างเงี้ยค่ะคือน้องๆเขามาเรียนช่วงไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จะหลังจาก กลับจากโรงเรียนสามัญนะครับประมาณสัก4 โมงเนี่ย ก็จะเรียนยัน6 โมงจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเรียนเช้าถึงเที่ยง ก็สอนให้เขาอี กรอบหนึ่ง
สำหรับผู้ที่เรียนจบแล้วไปศึกษาต่อไปเรียนต่อตรงเนี้ยค่ะเขาจะไปเป็นในเรื่องของสายอาชีพอะไรยังไงต่อไปค่ะ
ก็เหมือนชีวิตปกติของคนทั่วไป นะเขาก็ไปต่อได้ตามของเขา ปกติ แต่เพียงเราว่าที่เราสอนให้เขาเพื่อให้เขาเข้าใจหลักศาสนาเองว่าเวลาออกไปใช้ชีวิตเนี่ย ไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วเขาก็ไปเรียนของเขาเนี่ยที่เนี่ยจบไป หลายรุ่นแล้วไปเรียนกรุงเทพ ไปเรียนอาชีวะ ไปเรียนเทคนิคคือเขาก็ไปของเขาแต่เขามีหลักพื้นฐานเนี่ยเวลาไปเนี่ยเขาก็จะคุมหัวไป ใช่ไหมเวลาเข้าสังคมไอ้นี่ทำได้ไอ้นี่ทำไม่ได้ไม่ได้ได้โดยที่เราเนี่ยสอนให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว ครับผม
ทีเนี้ยค่ะในห้องเรียนนะคะจะมีหลายช่วงอายุมากเลย
ครับ
ในการเรียนตรงนี้เรามีอุปสรรคยังไงในการเรียนการสอนบ้าง
ครับผม ไม่มีครับเพราะเราจะแยก นะเราแยกอย่างเด็กเล็กเนี่ย ก็จะแยกให้ไปอยู่อีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดเริ่มเรียนภาษาใหม่เลย ของเขาเมื่อเขา เชี่ยวชาญและช่ำชองก็เลื่อนขึ้นมาอีก โดยเราเทียบตามระดับการศึกษาของสามัญเลย นะอย่างชุดนั่นก็เป็นอนุบาลทั้งหมดเลย เดี๋ยวขึ้นป.1 ก็เขาก็จะยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันเมื่อโรงเรียนสามัญอะอนุบาล1อนุบาล2ป.1 ป.2 ป.3 มันจะขึ้นระดับขึ้นมาเลยเพราะเรามีหนังสือของเราด้วยไง ใช่ไหมเป็นหนังสือที่เรียนว่าป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ก็จะเลื่อนลำดับขึ้นมาแต่ใครมีความสามารถถ้ายังอายุน้อยแต่มีความสามารถเราก็เอาอัพขึ้นมาเลย จะได้ไปพร้อมกันเพราะถ้าเขามีความสามารถแต่เขาไม่อัพขึ้นมาเหมือนไปดึงเขาไว้ ก็อัพขึ้นใครที่ว่าไม่มีความสามารถไปไม่ไหวก็เอายังคงอยู่เหมือนเดิมเพื่อที่จะได้ไปพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันครับผม
ทีนี้เขามีการเข้ามาเรียนกลางคันไหมคะหมายถึงว่ามีเป็นรุ่นไหม
ส่วนน้อย เขาก็จะมาเรียนกลางคันแต่เราส่วนมากก็จะบอกผู้ปกครองไปว่าถ้าเรียนเนี่ย เป็นไปได้ให้มาเรียนตั้งแต่ต้นเลย เนี่ยตั้งแต่มาเรียนตั้งแต่อนุบาลเนี่ย มันจะง่ายในการควบคุมมันจะง่ายในการสอนเพราะเด็กมันพร้อมกันไปเลยแต่ถ้ามาเข้ากลางคันเนี่ย ครูจะเหนื่อย ใช่ไหมบางคนที่ไปไกลแล้วแต่เด็กที่เข้ามาแต่เราก็รับหมดเราก็รับเท่าที่เขาสามารถบางนักเรียนเขาอยู่ไกลเนี่ย เขาก็จะมาเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เราก็โอเคขอให้เขาได้เรียนอย่างเดียว เราก็เอาเขาเข้ามาเรียน แค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะเขาอยู่ไกลไง พ่อแม่ก็จะส่งได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์วิ่งมาส่งครับผม ในเรื่องความแตกต่างของ พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะพฤติกรรมผิวสีวิถีเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วแม้กระทั่งในตัวภาคกลางเองบางทีการเรียกยังไม่เหมือนกันนะความไม่เหมือนกันเนี่ย แต่สิ่งที่มันเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือความดี นะความดีในทุกศาสนาแหละสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเพียงให้เรายึดหลักความดีเอาไว้ นะความดีที่ศาสนาบอกว่าอันนี้คือความดีและเราก็ยึดหลักความดีอันนี้เอาไว้ มันจะไม่ออกนอกลู่นอกทางแต่ถ้าเราไปยึดหลักความดีที่ไม่ใช่หลักศาสนาเนี่ยมันจะออกนอกลู่นอกทางไปนะเพียงแค่ว่าให้เรานั้นพยายามเอาศาสนานะให้เข้ามาอยู่ตัวเราได้มากที่สุดนะอะไรที่เราสามารถทำได้ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดเพราะศาสนาเนี่ยจะทำให้คนไหนก็ได้ ศาสนาไหนก็ได้ผิวสีไหนก็ได้คำพูดไหนก็ได้ให้เป็นคนดีได้เพราะด้วยกับศาสนาที่มีรัฐธรรมนูญอันเดียวกันนั่นคืออัลกุรอานคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผม
และนี่คือวิถีชีวิตบางส่วนของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ภาคกลาง ที่แสดงออกได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแตกต่างอย่างไร หากมีการเคารพซึ่งกันและกัน ก็ทำให้ทุกอย่างลงตัว และวันนี้รุจิการก็ไม่ลืมที่จะเขียนจดหมายตอบกลับ เล่าเรื่องราวที่เขาทำทั้งหมดในวันนี้ ไปให้เพื่อนที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับรู้
สวัสดีเราสบายดี เราเรียน อยู่ที่โรงเรียนวัดโคกเกต จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นโรงเรียนการศึกษาภาคปกติ มีทั้งนักเรียนพุทธและมุสลิมรวมกัน เพื่อนๆทุกคนน่ารักมาก หลังเลิกเรียนเราต้องไปเรียนอ่านอัลกุรอานทุกวัน จะมีคุณครูมาสอนเป็นโรงเรียนใกล้ๆบ้าน มันทำให้ฉันได้รู้หลักคำสอนของพระเจ้า แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูก ต้องตามหลักศาสนา การอยู่รวมกันที่นี่ทุกคนรักกัน เคารพและให้เกียรติกันและกัน สุดท้ายนี้เราก็ขอให้เธอมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ถ้าเราว่างจะเขียนจดหมายไปเล่าให้เธอฟังบ่อยๆนะ
ใช่ไหมก็จะมี